สวัสดีค่ะ นี่คือช่วงเวลาของที่นี่ไทย PBS กับดิฉันณัฐฐาโกมลวาทินค่ะ ตกเป็นข่าวคราวมาระยะหนึ่งแล้วนะคะสำหรับชื่อของคุณสาธิตเซกัลประธานสมาคมนักธุรกิจสีลม และประธานสมาคมนักธุรกิจไทยอินเดียนะคะ ที่ตกเป็นข่าวเพราะว่าได้มีคำสั่งจากศูนย์รักษาความสงบ ให้เนรเทศคุณสาธิตเซกัลออกนอกประเทศ คุณสาธิตเป็นหนึ่งในผู้ที่ขึ้นเวทีปราศัยของกปปส.ด้วยนะคะแนวทางการต่อสู้ล่าสุดที่ออกมาก็คือ คุณสาธิตมอบหมายให้ทนายความและน้องชาย ยื่นคำร้องขอถวายฎีกา เพื่อร้องขอความเป็นธรรม ขณะที่วันพรุ่งนี้แกนนำกปปส.ระบุว่าจะไปยื่นเรื่องนี้นะคะว่าการพยายามที่จะเนรเทศของคุณสาธิตเซกัลในครั้งนี้ เป็นการผิดคำสั่งศาลแพ่งค่ะ ติดตามรายงานจากคุณอุรชัยสอนแก้วค่ะ
นายสาธิตเซเกายังคงเดินทางไปร่วมชุมนุมกับกลุ่มกปปส.ในพื้นที่สวนลุมพินี แม้ระยะหลังสาธิตจะยอมรับว่าไม่ได้มีบทบาทขึ้นปราศัยบนเวทีแล้ว สาธิตยืนยันว่าเขาไม่มีบทบาทเป็นแกนนำการชุมนุม การไปร่วมชุมนุมแต่ละครั้งเป็นเพียงบทบาทของแนวร่วมเท่านั้น และได้ขึ้นปราศัยบนเวทีเพียงไม่กี่ครั้ง ก่อนที่สรส.แจ้งข้อกล่าวหาและใช้มาตรการเนรเทศ
ผมไม่เคยได้มีโอกาส ที่มีการสอบสวนตัวผม ไม่เคยมีโอกาสให้ไปชี้แจง แล้วก็คำกล่าวหาของท่านก็เป็นคำกล่าวหาที่ท่านตั้งขึ้นมา แต่ในระบบกระบวนการของการยุติธรรมเนี่ยนี่ไม่ใช่วิธี ได้มีการพิสูจน์ไหม คำกล่าวหาเนี่ย ผมกลับไปถาม ว่ามีการพิสูจน์ว่าผมนี่เป็นภัยต่อสังคมอย่างไรไหนลองอธิบายผมหน่อยที่
สรส.อาศัยอำนาจพรกฉุกเฉินระบุว่าหากมีสถานการณ์ฉุกเฉินให้นายกรัฐมนตรีมีอำนาจประกาศให้เจ้าหน้าที่สั่งให้คนต่างด้าวออกนอกราชอาณาจักรแต่ต้องเป็นเหตุที่เชื่อได้ว่าสนับสนุนการกระทำให้เกิดสถานการณ์ฉุกเฉิน ขณะที่พรบคนเข้าเมืองระบุไว้ว่าหากคนต่างด้าวมีพฤติการเป็นบุคคลที่เป็นภัยต่อสังคมก่อเหตุให้เกิดความไม่สงบต่อประชาชนหรือต่อความมั่นคงในราชอาณาจักร ให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเสนอต่อคณะกรรมการพิจารณาคนเข้าเมืองและส่งเรื่องไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นคนอนุมัติในขั้นตอนสุดท้าย ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงยืนยันว่าคดีนี้ผ่านการพิจารณาอย่างละเอียดแล้ว
แต่กรณีที่ผมเซ็นในประเทศเนี่ย คุณสาธิตได้ให้การสารภาพ ต่อเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง ว่าระหว่างมีม็อบกปปส.เนี่ย ได้นำกำลังพรรคพวก ไปยึดสถานที่ราชการ ถึง5กรม ครั้งสุดท้ายก็ กรมการบินพลเรือน ทางราชการเขาคงปล่อยเฉยไม่ได้ เขาก็ดำเนินการมาตามขั้นตอน
แต่นายสาธิตยืนยันว่าไม่ได้เป็นแกนนำกปปส.และเชื่อว่ามีสิทธิ์เข้าร่วมชุมนุมตามรัฐธรรมนูญ
ผมอยากจะให้แยกนะฮะกปส.แล้วความเคลื่อนไหวของกปส.ก็เป็นเรื่องของกปปส.ผมไม่ได้เป็นแกนนำกปปส.นะ ผมร่วมกิจกรรมของกปปส.ใช่ แต่การร่วมกิจกรรมของกปปส.เนี่ยมันเป็นสิทธิพื้นฐานของผมอยู่แล้ว
กว่า 20 ปี นายสาธิตเซกัลเป็นที่รู้จักในวงการธุรกิจและการค้าไทยอินเดีย แต่ที่ยาวนานกว่านั้น เขาและครอบครัวอาศัยอยู่ในประเทศไทยนานกว่า 50 ปี ครอบครัวเซกัลทำธุรกิจด้านสิ่งพิมพ์ อาศัยอยู่ในเมืองไทยแบบถาวร แต่ตัวเขายังคงใช้สัญชาติอินเดีย ต่างจากคนอื่นในครอบครัวที่ได้รับสัญชาติไทยตามแผ่นดินเกิด
ระหว่างสองประเทศอย่างจริงจังเมื่อหลายสิบปีที่ผ่านมา
สาธิตมีบทบาทด้านการค้าการลงทุนระหว่างสองประเทศอย่างจริงจังเมื่อหลายสิบปีที่ผ่านมา
เขาบอกว่าได้ช่วยผลักดันมูลค่าการค้าไทยอินเดียให้สูงขึ้น
สาธิตเซกัลเคยร่วมให้คำปรึกษาหลายรัฐบาล เป็นผู้แทนด้านการค้าไทยอินเดีย ร่วมเจรจาการค้าต่างประเทศกับรัฐบาลไทย ทั้งรัฐบาลพันตำรวจโททักษิณชินวัตร รัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ และรัฐบาลของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร สาธิตเข้าร่วมชุมนุมกับกปปส.ตั้งแต่การชุมนุมคัดค้านร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมที่สถานีรถไฟสามเสนและขึ้นเวทีปราศัยหลายครั้ง กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ระบุว่านายสาธิตเป็นหนึ่งในแกนนำกปปส.ที่ทำผิด2ช่วงเวลา คือระหว่างประกาศใช้พระราชบัญญัติความมั่นคงและพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินโดยการเดินทางไปปิดสถานที่ราชการและถูกออกหมายเรียกเมื่อวันที่ 23 มกราคม
เรื่องที่เกี่ยวกับคุณสาธิตเซกัล ซึ่งเป็นเรื่องที่มีผลกระทบต่อสิทธิมนุษยชนอย่างยิ่งและมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจ ที่คุณสาธิตได้เคยประสานและกำลังประสานและเป็นผู้ประสานระหว่างหอการค้าอินเดียกับหอการค้าของประเทศไทย
ในวันพรุ่งนี้ นายถาวรเสนเนียม หนึ่งในแกนนำกปปส.เตรียมยื่นคำร้องต่อศาลแพ่ง เพราะก่อนหน้านี้ศาลแพ่งมีคำวินิจฉัย ไม่ให้สรส.ออกประกาศ หรือคำสั่ง หรือข้อกำหนดตามพรกฉุกเฉินไปบังคับใช้กับผู้ชุมนุม นับตั้งแต่วันที่ประกาศใช้พรกฉุกเฉิน อุรชัยสอนแก้ว ไทย PBS รายงาน
ทางผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองระบุว่าให้เวลาคุณสาธิตเซกัล 7 วันนะคะเพื่อยื่นอุทธรณ์คำสั่งในประเทศออกนอกประเทศค่ะ สำหรับอีกท่านหนึ่งที่รอความเป็นธรรมมาไม่ต่ำกว่า 2 ปีก็คือคุณถวิล เปลี่ยนศรีอดีตเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติที่ถูกโยกย้ายให้ไปรับตำแหน่งที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีค่ะเป็นช่วงของการโยกย้ายที่เกิดขึ้นในช่วงที่นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์เข้ามารับตำแหน่งเป็นผู้นำประเทศใหม่ๆนะคะสำหรับการโยกย้ายในครั้งนี้คุณถวิลมองว่าไม่เป็นธรรมและได้ยื่นเรื่องทำให้คดีนี้อยู่ในศาลปกครองมาไม่ต่ำกว่า 2 ปีแล้ววันพรุ่งนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้น 10 นาฬิกาศาลปกครองสูงสุดจะมีคำสั่งนะคะว่ารัฐบาลจะต้องคืนตำแหน่งเลขาธิการสมช.ให้กับคุณถวิลหรือไม่ถ้ามีคำสั่งให้คืนตำแหน่งจริงก็คงจะเป็นโจทย์ใหม่ให้กับรัฐบาลรักษาการนี้นะคะที่มาที่ไปของคดีนี้คืออะไรคุณวราวิชิมณีมีรายงานพร้อมๆกับคุยเปิดใจกับคุณถวิล เปลี่ยนศรีค่ะ
การกับความเป็นกลางทางการเมืองเนี่ยผมพูดในเวทีนี้และก็อีกหลายเวทีแล้ว มันมีความหมายแค่ว่า เราเนี่ย ต้องไม่ใช้ตำแหน่งหน้าที่ข้าการเราเนี่ยให้คุณให้โทษ กับการเมืองกับพรรคการเมืองกับนักการเมือง ยกตัวอย่างเช่น
หากตั้งสมมติฐานว่าวันพรุ่งนี้ศาลปกครองสูงสุดสั่งให้คืนตำแหน่งเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติแก่นายถวิลเปลี่ยนศรี
ถ้าผมเป็นผู้ว่า ผมเป็นนายอำเภอ ผมต้องไม่ใช้ตำแหน่งผู้ว่า ไม่ใช้ตำแหน่งนายอำเภอ
ยึดตามคำสั่งศาลปกครองกลาง
เรื่องของพรก
นั่นหมายความว่าอดีตเลขาธิการสมช.
พระราชกำหนด แต่เพียงเท่านี้
ที่ขึ้นเวทีกปปส.
สุดท้าย
หลายครั้ง
ผมเรียนพ่อแม่พี่น้องครับว่า
จะต้องกลับไปทำงานกับรัฐบาลรักษาการที่เขาโจมตีมาโดยตลอด
วันที่ 13 นี้
อย่างน้อยจนกว่าจะมีรัฐบาลชุดใหม่
เราจะวันนี้ ศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉิน
และถ้าย้อนไปไกลกว่านั้นในช่วงที่นายถวิลทำงานกับรัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์นั่งเป็นเลขานุการในสอช.สลายการชุมนุมกลุ่มนปช.ปี 2553 ยิ่งเป็นภาพที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับรัฐบาลพรรคเพื่อไทยอย่างสุดขั้ว แต่นายถวิลที่ปัจจุบันถูกแขวนบั้นปลายชีวิตข้าราชการไว้ที่สำนักนายกรัฐมนตรีจะเกษียณอายุราชการเดือนกันยายนนี้เชื่อว่าไม่มีปัญหาหากต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่ ถ้าเราตั้งสมมติฐานว่าศาลจะคืนตำแหน่งให้ ภาพการทำงานมันจะออกมาเป็นยังไงเลขาสมช.อดีตเลขาสมช.ไปขึ้นเวทีกปปส.แล้วจะกลับไปทำงานกับฝ่ายบริหารด้านความมั่นคงได้ยังไง
คือผมว่า อาจจะเป็นปรากฏการณ์ใหม่ก็ได้นะ
ครับ
อาจจะต้องแยกอย่างนี้ว่า ถึงพวกเราเป็นข้าการก็จริงแต่พวกเราก็มีสิทธิทางการเมือง มีอุดมการณ์ทางการเมืองซึ่งไม่จำเป็นต้องเหมือนกับใครๆทั้งสิ้น นะเพราะฉะนั้นถ้าแยกอย่างนี้ได้เนี่ยในฐานะที่ผมเป็นประชาชนเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งผมก็มีสิทธิ์ที่จะ
ครับ
มีความคิดความเห็นทางการเมืองซึ่งอาจจะไม่เหมือนกับรัฐบาลที่ผมทำงานด้วยก็ได้
ครับ
แต่ว่าถ้าเข้ามาอยู่ในแวดวงของงานที่ผมรับผิดชอบอยู่ ผมก็ต้องทำตามนั้นตามความรับผิดชอบที่ผมมีอยู่นะผมคิดว่าน่าจะลองดูก็ได้นะว่า ในระหว่างที่ต้องไปแก้ไขปัญหาเรื่องความมั่นคงด้วยกันเนี่ย ผมก็ทำงานไปตามกรอบที่ผมรับผิดชอบอยู่อะไรที่มันถูกต้องอะไรที่มันเป็นไปตามครรลองของกฎหมายหน้าที่ความรับผิดชอบอยู่ผมก็ทำ พอตก อีกช่วงหนึ่งซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับตำแหน่งหน้าที่ผมก็วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลตามสิทธิที่ผมมีอยู่
คำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีโยกย้ายนายถวิลเกิดขึ้นวันที่ 7 กันยายน 2554 ถูกมองว่าเป็นเหตุผลทางการเมืองที่รัฐบาลต้องการโยกพลตำรวจเอกวิเชียร พจน์โพสีออกจากตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในขณะนั้นเพื่อเปิดทางให้พลตำรวจเอกเพรียวพันธ์ดามาพงศ์ขึ้นเป็นผบ.ตร.แทน พลตำรวจเอกวิเชียรจึงถูกโยกมานั่งเลขาธิการสมช.แทนนายถวิลก่อนจะมีการปรับตำแหน่งนี้อีกครั้งให้พลโทภราดรพัฒนถาบุตรเลขาธิการสมช.คนปัจจุบัน
ท่านที่
ในขณะที่นายถวิลมองว่าการโยกย้ายไม่เป็นธรรมจึงนำเรื่องไปฟ้องศาลปกครองกลาง ศาลมีคำสั่งวันที่ 30 พฤษภาคมปีที่แล้วให้คืนตำแหน่งเลขาธิการสมช.
ผมบอกแล้วว่าผมเสียใจ
แต่ฝ่ายกฎหมายสำนักนายกตัดสินใจยื่นอุทธรณ์ วันพรุ่งนี้ศาลปกครองสูงสุดจะมีคำสั่งอีกครั้งว่าให้คืนตำแหน่งหรือไม่หลังต่อสู้มานานกว่า 2 ปี
ซึ่งผมจะรีบ
หากศาลสั่งให้คืนตำแหน่งนายถวิลเชื่อว่ารัฐบาลอาจจะอ้างสถานะที่เป็นรักษาการไม่สามารถแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการระดับสูงได้เพื่อยื้อเวลาต่อไป
ทีนี้กรณีนี้เนี่ยมันแปลกกว่านั้นก็คือเป็นคำสั่งศาล
ครับ
ซึ่งคำสั่งศาลก็ต้องผูกพันที่จะต้องปฏิบัติ ผมก็ว่ามันปัญหามันน้อยกว่า นะปัญหามันน้อยกว่าที่ริเริ่มย้ายเองอะไรเองนะแต่ว่าจะต้องไปถามกกต.หรือไม่อะไรต่างๆพวกนี้ก็คิดว่าก็อยู่ในวิสัยที่อาจจะเป็นอย่างนั้นได้นะก็เดี๋ยวก็คงให้ทางฝ่ายกฎหมายของท่านนายกก็ว่ากันไปสมมติว่าเป็นอย่างนั้นนะ
ครับ ครับ
ผมที่พูดทั้งหมดเนี่ยผมยังไม่ทราบว่าพรุ่งนี้จะออกหัวออกก้อยหรือยังไงนะยังไม่ทราบทั้งสิ้นเนี่ย
การโยกย้ายนายถวิลมีคำชี้แจงมาตลอดว่าเพื่อประสิทธิภาพในการทำงานของรัฐบาลซึ่งอาจจะกลายเป็นเรื่องปกติสำหรับข้าราชการที่มีท่าทีไม่ตอบสนองทางการเมือง
ก็คงต้องพูดถึงรายละเอียด
แต่กรณีนี้จะกลายเป็นเหตุผลที่ย้อนกลับมาโจมตีรัฐบาลหรือไม่ทั้งในแง่ของจริยธรรมทางการเมืองและในทางกฎหมายที่นายถวิลกำลังตัดสินใจว่าจะต่อยอดไปยื่นฟ้องรักษาการนายกรัฐมนตรีต่อปปช.หรือไม่ขึ้นอยู่กับคำสั่งศาลวันพรุ่งนี้
ผมคงต้องพูดถึงท่าน
วราวิชิมณี ไทย PBS รายงาน